สวัสดีครับ เคยสงสัยไหมว่าทุกวันนี้คนวัยนักศึกษาวัยทำงานอย่างพวกเรา มักมีปัญหาเรื่องความเครียด ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การทำงาน ปัญหาด้านชีวิตต่างๆ จบจนมีปัญหาด้านสุขภาพ เวลาจะนอนยังต้องเจอกับปัญหาเครื่องนอนที่บ้านไม่รองรับศีรษะร่างกายของเรา ยิ่งทำให้การนอนในแต่ละวันนั้นเป็นไปได้ยากกว่าเดิม พอเรานอนไม่หลับก็จะส่งผลให้สุขภาพร่างกายย่ำแย่ การตื่นมาใช้ชีวิตในแต่ละวันยิ่งทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้า ส่งผลให้การเรียนการทำงานประสิทธิภาพแย่ลง หากคุณเคยประสบปัญหากวนใจข้างต้นเหล่านี้ แก้ยังไงก็ไม่หาย วันนี้เรามีทางเลือกดีๆให้กับสุขภาพของคุณ สิ่งนี้จะทำให้คุณนอนหลับได้อย่างง่ายดายมากขึ้น ปัญหาการปวดคอ นอนไม่หลับกระสับกระส่ายจะหายไป พร้อมทั้งยังมีสิ่งเสริมการนอนของคุณได้นอนหลับพักผ่อนคลายกว่าเดิม สิ่งนี้เรียกว่าหมอนนอนไม่อยากตื่น เรามาดูกันว่าสิ่งนี้มีคุณสมบัติตอบโจทย์กับคุณยังไงบ้าง หนึ่ง หมอนนอนไม่อยากตื่นของเราไม่เหมือนกับหมอนทั่วๆไป โดยหมอนของเราผลิตจาก memory foam อย่างดี ที่มีคุณสมบัติในการยืดหยุ่นสูง รองรับศีรษะของคุณเวลานอนได้อย่างดี ต่อมาเป็นปลอกหมอนไม่เหมือนกับผ้าทั่วๆไป ปลอกหมอนของเราจะใช้ผ้าใยไผ่อย่างดีทำให้ผิวหน้าของคุณไม่ระคายเคือง อีกทั้งยังซึมซับได้ดี ลดกลิ่นอับชื้น ลดการสะสมของแบคทีเรีย สาม สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณนั้นรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น นั่นก็คือถุงสมุนไพรอบแห้ง ที่จะเป็นฟังก์ชันสามารถใส่ไว้ใต้ปลอกหมอน เพื่อส่งกลิ่นหอมตลอดคืนในการนอนของคุณ เห็นไหมครับว่าหมอนนอนไม่อยากตื่นของเราตอบโจทย์คุณได้มากแค่ไหน เป็นสิ่งที่คุณควรมีติดบ้านไว้เพื่อสุขภาพของคุณเอง หากคุณสนใจทางเราขอเสนอราคาใบละ เก้าร้อยห้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้น ราคานี้คุ้มค่าคุ้มราคาแลกกับสุขภาพที่ดีของคุณ หากสนใจสามารถสั่งซื้อทั้งหน้าร้านและทางออนไลน์ได้นะครับ หากคุณรักการนอน รักการดูแลสุขภาพ ให้หมอนนอนไม่อยากตื่นของเราช่วยดูแลการนอนและสุขภาพของคุณ ขอบคุณครับ